เนื้อท่อนสองมันขึ้นว่าไงวะ โอเค
เอาบอกหน่อยเร็วบอกหน่อย
ใครจะรู้อยู่ไปวันวันกลางคืนหลับฝันกลางวันนั่งดูดยาธูปเทียนก็หมดดอกไม้แห้งคาตาเก็บตำรับตำราช่างกี่ลูกขายให้แข่งกันเรียนแล้วแข่งกันรวยบ้าง คือว่าเพลงของคาราบาวเนี่ยนะครับ ถ้าขึ้นต้นได้แล้วนะครับร้องได้จบเพราะว่าเวลาผมเขียนเนี่ยนะครับเดี๋ยวเลคเชอร์หน่อยนะครับเวลาผมเขียนเนี่ยมันจะสัมผัสทิ้งทอดกันให้ เวลาน้องๆเขียนเพลงนะต้องเขียนให้มันสัมผัสทิ้งทอดเอาไว้10 ปีก็ไม่มีวันลืม ขอให้ขึ้นต้นได้เท่านั้นแหละ ขอให้รู้ว่าไอ้นี่มันลูกแม่ไหนเนี่ยพอเห็นแม่มันปั๊บจำได้อ๋อไอ้นี่ลูกแม่นี้จำได้แน่นอนรับรองเชื่อผมเถอะนะครับ <laughs> จะมีกี่แม่ก็ตามนะครับ